ก็ขอเจริญพรศรัทธาสาธุชน ผู้ที่กำลังเข้ามาชมรายการพระธรรมดาหลวงตาบัณฑิต <coughs> บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ พระธรรมดาหลวงตาบัณฑิตนี่คือชื่อว่าพระธรรมดาหลวงตาบัณฑิตเนาะ ว่าซั่น หลวงตาก็สิบอกว่าที่ว่าเป็นพระธรรมดานี่คือว่าหนึ่งหลวงตานี่บ่ได้เป็นเจ้าอาวาส บ่ได้เป็นพระฝ่ายปกครองบ่ได้เป็นพระที่มี ศักดิ์วันต่อไปบ่แม่นเป็นพระที่มียศ เขาเอิ้นเลยเอิ้นว่าพระธรรมดาหลวงตาบัณฑิตแต่ว่าคำว่าบัณฑิตมาต่อท้ายนี่แปลว่าบัณฑิตแปลว่าผู้รู้ แต่บัณฑิตทางโลกหั่นล่ะ บัณฑิตทางโลก จังใดวะติ กะบัณฑิตทางโลกก็หมายความว่า หลวงตาสมัยก่อนนี่ก็เคย เป็นบัณฑิต เป็นบัณฑิตมาก่อนเคยเป็นบัณฑิตมาก่อน เคยทำการทำงาน เอ่อหัวหกก้นควิดมาแล้วเออทำงานตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่เปลี่ยน เสมียนวันต่อไปตั้งแต่เป็นเสมียน จนว่า ตำแหน่งสูงสุดในการทำงานเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนี่นี่ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ ถามว่าเอ๊ะเคยผ่านการแต่งการยังงานมีลูกมีเมียมาไปมี เมียหันมีเคยเคยมีเคยมีแต่ปัจจุบันไม่มีแล้วนะ เคยมีมาแล้วเคยมีมาแล้ว เออ ก็ถือว่าบ่ได้หนีบ่ได้หนีหรือว่าบ่ได้จากมาบวชก็จากกันด้วยดี ในการมาบวช นั่นล่ะ ก็ เพราะว่า เฮาก็ใช้ชีวิตทางโลก มาประมาณห้าสิบปี ห้าสิบปีละไปห้าสิบสี่ปีห้าสิบห้าปี ใช้ชีวิตทางโลกมา ใช้แบบ แต่ว่าเฮาใช้ชีวิตทางโลกเฮาใช้ในลักษณะที่ว่าเป็นชีวิตอยู่ในศีลในธรรมอยู่เด้เออบ่แม่นว่าชีวิตที่บ่มีศีลบ่มีธรรม เป็นชีวิตที่มีศีลมีธรรมรักษาศีลรักษาธรรมก็เป็นคนดีพอสมควรละ จังมีใจฝักใฝ่มาบวชในพระพุทธศาสนา ก็เห็นความเป็นโลกเป็นหยังมีการแข่งขัน ความยุ่งยากทางการทางงาน ทั้งหมดนี่ล่ะชีวิตว่าเป็นของตัวเองจักเทียไม่ใช่เป็นตัวของตัวเอง มีแต่ชีวิตที่มอบให้ผู้อื่น ตั้งแต่น้อยก็มอบให้พ่อแม่ตั้งแต่น้อย เลี้ยงดูปู่เกียมา พ่อใหญ่ขึ้นมาก็มอบให้ครูมอบให้อาจารย์ไปลอกเขาลงหลอกโรงเรียน โตขึ้นมาน้อยมัธยมก็มอบให้ครูมัธยมชีวิตนั่นนะบ่เป็นของตัวเอง พอถึงวัยเวลาทำงานชีวิต <coughs> ในวัยทำงานเฮานี่มันก็สิมีอิสระแค่วันหยุดหรือเลิกงานแล้ว แต่ว่า พอ เฮานี่ เขาทำงาน ชีวิตของเฮามันก็สิขึ้นอยู่กับโรงงานขึ้นอยู่กับนายจ้างนั่นล่ะ เป็นของ เป็นเจ้าเป็นจอมชีวิตเฮาเป็นผู้บังคับบัญชาก็ว่าได้เป็นผู้บังคับบัญชา ชีวิตของเฮา นั่นล่ะ กะพ่อมา ได้ แต่งการแต่งงานขึ้นมาชีวิตส่วนหนึ่งเฮาก็ขึ้นอยู่กับภรรยา ชีวิตส่วนหนึ่งเฮาก็ขึ้นอยู่กับการทำการทำงาน ออกจาก ออกจาก การเป็นลูกจ้างมาก็มาค้ามาขาย สิว่าชีวิตอิสระบ่มีผู้ใดบังคับบ่มีผู้ใดเป็นเจ้าเป็นนาย แต่ว่า สุดท้ายเฮาก็มีลูกค้า เป็นเจ้าเป็นนายเป็นผู้บังคับบัญชาเฮาอีกเที่ยนึงนั่นล่ะแต่ว่าการค้าขายหรือว่าการทำธุรกิจด้วยตัวเองนี่ มันสิบ่ เขาเอิ้นว่า มันก็บ่อิสระโดยตรงดอกเออ เฮาก็มีเครื่องผูกพันเฮาก็มีเครื่อง เอ่อยึดเครื่องเครื่องยึด ของเฮาอยู่คือลูกค้าเฮานั่นล่ะลูกค้าเฮานี่ก็คือ เป็น นายจ้างเฮาอีกทอดหนึ่ง นั่นล่ะบ่ว่าสิอาชีพใดเฮาก็คันอยู่ทางโลกหั่นนะคันอยู่ทางโลกนี่ ก็เป็นก็เป็นการเป็นงานที่มีเจ้ามีนายเป็นการเป็นงานที่สร้างเงื่อนไขเป็นการเป็นงานที่ ผูกพัน เฮ็ดให้ชีวิตบ่อิสระ หลวงตานะก็ใช้ชีวิตมาจั่งซั้นล่ะตั้งว่าห้าสิบกว่าปี ในการทำการทำงานทำการทำงานตั้งแต่สมัยเรียนจบใหม่ๆสมัยก่อนคนที่เรียนจบปริญญาตรีนี่สี่สิบปีก่อนถือว่า ปริญญาคนยังเรียนอยู่หน่อยอยู่เด้เออปริญญานี่คนเรียนอยู่น้อยคนจบบ่หลายดอกเออบ่ว่าสิรับสอบรับราชการบ่ว่าสิหยังก็สร้างละเมื่อสี่สิบห้าสิบปีขึ้นหลังนี่ ก็เป็นการสอบเข้าคู่แข่งบ่หลายคือทุกมื้อนี้แต่ว่าหลวงตาหั่นเคยสอบอยู่เด้เออสอบ อ่าสอบรับราชการ เออสมัยก่อนได้บัญชีสองบ่ได้บัญชีหนึ่งก็เลยขี้คร้านถาไปทำการทำงาน โรงงาน เออไปทำการทำงานโรงงาน จบก็จบเป็นอนุปริญญา ไปทำการทำงานโรงงาน พอไปทำการทำการในโรงงานแล้วก็เป็นเป็นพนักงานเพราะว่าความรู้ที่เฮาสิเอาไปนี่ เขาบ่ใครใส่เรียนพ่อกำกานี่จะไปอนุปริญญา ก็เลยไปต่อปริญญาอยู่ในโรงงานนั่นแหละด้วยความ ด้วยความอุตสาหะวิริยะของเฮานี่เฮ็ดให้เฮานี่ เทิงเรียนเทิงทำงานสมัยก่อนเทิงเรียนเทิงทำงาน จนว่าจบปริญญาในโรงงานแล้วจังก็ขยับขยายเจ้าของตำแหน่งของเจ้าของออกไป เออก็ด้วยความอดความทน ความอดความทน ความอดความทนความเอาใจใส่ความบ่อยากที่สิจะ อยู่กับที่ ก็เลย ตัดสินใจเรียนต่อหลายสาขาวันต่อไปเรียนต่อเรียนต่อในระยะเวลาทำงานใช้เวลา ใช้เวลาเรียนประมาณสองปีกว่าวันต่อไปทำงานเลิกตั้งแต่ สองทำงานเริ่มงานตั้งแต่สองโมงเช้าจนว่าถึงห้าโมงเย็นแล้วก็ไปเรียน สมัยนั้นเขาเอิ้นว่า กสบปการศึกษาเพื่อบุคลากรประจำการนั่นล่ะก็เลยไปขอหัวหน้าเขาเรียนเลิกงานขอหัวหน้าเขาเรียนแต่ว่ามันอยู่ไกลทางเรียน เออ ทำงานอยู่จังหวัดสมุทรปราการแต่ว่าเฮาไปเรียนอยู่ที่แถวคลองสานวันต่อไปแถวคลองสานเขาเอิ้นว่าสมัยนั้นก็เป็น ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาอยู่ฝั่งธนหลวงตาก็ขึ้นเบื้องโหลดตั้งแต่สมุทรปราการไป เรียนอยู่ที่คลองสานวงเวียนใหญ่นี่ขึ้นรถขึ้นหยังจักต่อก็ใส่ความอดความทนความวิริยะวิสหะ ก็ต้องบอกทางผู้บังคับบัญชาว่าคันไปตอนห้าโมงนี่โอ้ยเรียนบ่ทันเขาแน่นอนเพราะว่าเขาเรียนทุ่มนึง หลวงตาไปฮอดประมาณสองทุ่มนั่นล่ะ ก็เลยขอหัวหน้านะขอผู้บังคับบัญชาว่าขอลดเวลาทำงานลงให้เลิกสี่โมงแต่ว่าสิมาทำงานชดเชย ในวันหยุดจังซี่นี่ล่ะการที่เฮารู้จัก แอคทีฟตัวเอง เออบ่อยู่กับที่บ่อยู่แค่หนุ่มโรงงาน ก็ เฮ็ดให้ประสบความสำเร็จแต่ว่าการประสบความสำเร็จได้มายากเด้ได้มายากยากจังใดวะติได้มายากวันหยุดบ่มีเพราะว่าวันหยุดต้องมาชดทำงานชดเชย ทำงานชดเชยวันที่เฮา เอ่อทำงานบ่เต็มคือว่าวันจันทร์ถึงวันเสาร์นี่เฮาเลิกสี่โมงพอถึงวันอาทิตย์นี่เฮาต้องมาทำงานชดเชยให้กับโรงงานนะกับโรงงานนี่คือความอดความทนพอจบปริญญาสมัยก่อนจบปริญญาไปรับปริญญาก็บ่มีผู้ใดไปเด้เออไปผู้เดียวนี่ล่ะหอบเสื้อคุยอ้อเนาะอ้อเนาะอ้อเนาะไปไปรับอยู่สวนอัมพรเออพ่อแม่ก็บ่มาก็มีแต่หนุ่มโรงงานสาวโรงงานนำกันนี่ละไปนำกันเออเพราะว่าพ่อแม่อยู่ไกลเพิ่นบ่ฮู้จักดอกสมัยก่อนปริญญาแม่นหยังเพราะว่าเฮามาทำงาน จบปริญญามาแล้วทางโรงงานก็เลื่อนตำแหน่งให้แต่ว่าตำแหน่งนั้นก็เป็นตำแหน่งเสมียนเป็นเคิร์กเล็กๆน้อยๆเออ เฮาก็บ่พอใจอยู่ซ้ำนี่เฮาก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเออทำงาน เจ็ด แปด เกือบสิบสองบริษัทในชีวิตนี่บริษัทสุดท้ายเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์เอ่ออสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่พอสมควรเออมีสาขา สามสี่ สาขา เออเขาเอิ้นว่าขายบ้านขายคอนโดนี่ละเออเสร็จแล้วนี่ก็ เอ่อตำแหน่งสุดท้ายที่ หลวงตาเฮ็ดก็คือผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทแล้วก็สุดท้ายนี่ก็ ออกมาทำธุรกิจของตัวเองนั่นล่ะก็เฮ็ดจังไดก็ เคยเรียนมาจังไดเคยเฮ็ดมาจังไดเฮาก็มาทำธุรกิจจังซั่นนั่นล่ะแต่ว่าสุดท้ายก็ เฮาก็ต้องมีวันเวลาหนึ่งล่ะที่เฮาเบื่อการเบื่องานเบื่อการแข่งขัน เบื่อการแข่งขันเบื่อการเอารัดเอาเปรียบ โอ้ยสารพัดสารเพเบื่อรถติด เบื่อการ ทุกอย่าง เกิดความเบื่อก็ต้องคุยกับแม่บ้านโอ้บ่ไหวแล้วว่าซั่นแต่ว่าเฮาก็บ่เฮ็ดความเดือดร้อนให้กับแม่บ้านดอก ที่เว้ามานี่ก็คือว่า มันเป็นการพึ่งตนเองพึ่งตนเอง เออพึ่งตนเองมื้อนี้สิเว้า เรื่องของ อ่า อ่าหมวดธรรมในเรื่อง หมวดที่พึ่งตนเองอ่าหมวดพึ่งตนเองซึ่ง หลวงตาเอาก็เอามาจากพระสุตตันตปิฎกคือเก่าพุทธนิกายธรรมบทเออ พุทธนิกายธรรมบทมันสิรวบรวมธรรมเกี่ยวกับ เอ่อเกี่ยวกับหมวดเป็นหมวดเป็นหมวดมันจะปล่อยหมวดแห่งตัวแห่งตนจังซี่นะเออ เออมื้อนี้ก็สิเว้าในเรื่องของเอ่ออัตตหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปราสิโย อัตตนาหิสุทันเตนะ นาถังละพติ ทุลพังเขาว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ก็บุคคลมีตนฝึกฝนแล้วย่อมได้ที่พึ่งที่ได้ยากนี่ ย่อมได้ที่พึ่งที่ได้ยาก ที่เว้ามาที่หลวงตาเว้ามาเนี่ยว่ามันว่าว่าอ้างว่าอวดว่าเจ้าของเคยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาแต่ว่าเฮาเป็นที่พึ่งของตน เออใส่ความอดความทน บ่มีผู้ใดสิเฮ็ดให้เจ้าของพึ่งได้นอกจากตัวเราเอง ที่เป็นที่พึ่งของตน คำว่าตนนี่มันแบ่งออกเป็นสองส่วนเด้ตนตัวเฮาแบ่งออกไปด้วยกายแล้วก็ใจ แบ่งเป็นสองส่วนกายใจแล้วเฮาก็มีใจเป็นประธาน คำว่าใจเป็นท่านใจคำว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนั่นละไปเออ นี่ล่ะคือว่า ตนนี่ล่ะ เฮาสิเฮ็ดหยังก็สร้างสิพึ่งเจ้าของได้นี่สิพึ่งเจ้าของได้สิเฮ็ดเจ้าของได้ก็เพราะว่าเฮาต้องฝึกต้องฝนบ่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 แม่นอยู่ซื่อๆมาพึ่งตัวพึ่งตนว่ามันอยู่ซื่อๆสิมาพึ่งเอาเฮาต้องฝึกต้องทนมีความอดทน อดทนต่อความยากลำบาก อดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เฮา พบหรือประสบมา นี่ล่ะ บ่ว่าอีหยังก็สร้างคันเฮาบ่มีความอดทน บ่ว่า เป็นการทำการทำงาน เป็นการเรียนหรือว่าเป็นการ เฮ็ดหยังก็สร้างล่ะประกอบกิจการส่วนตัวหรือว่าประกอบ ประกอบสิ่งต่างๆนี่ล่ะเออเกี่ยวกับการกับงานเฮาเฮาก็ต้องมีความอดทน เออมีความอดทนความอดทนนี่เป็นเลิศอดคือหยังอดอดคือ ได้ ในสิ่งที่บ่ต้องการ ทนคือ อยากได้แต่มันบ่ได้ แต่ว่าถ้าเรานี่สามารถที่จะผ่านสองอย่างนี้ไปได้เฮาก็สิ่งจะสิได้สิ่งที่มันได้ยากโดยง่ายได้สิ่งที่ได้ยากโดยง่ายนี่แหละคือความอดความทน เพราะฉะนั้นความอดความทนของเฮานี่ เฮาต้องฝึก พอฝึกแล้วนี่เฮาก็สิเป็นที่พึ่งของตัวเอง การพึ่งตัวเองนี่เป็นสิ่งที่ดีการพึ่งตัวเองเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับชีวิตเจ้าของบ่ต้องไปฝากชีวิตเจ้าของไว้กับผู้อื่นเออบ่ต้องไปฝากชีวิตเจ้าของไว้กับเพื่อนกับฝูงกับพี่กับน้อง เพราะว่าเฮาฝึกตนเองนี่ ให้เป็นที่พึ่งของตนเองเออให้เป็นที่พึ่งของผู้อื่นด้วยจังซี่ ชีวิตเฮานี่ กะสิบ่ลำบาก เออเพราะว่าการพึ่งตัวเองได้นี่แม้แต่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ก็เคยว่าควรพึ่งตัวเองเฮ็ดตัวเองให้เป็นที่พึ่งบ่ว่าการเลี้ยงอาชีพประกอบการงาน หรือว่า กิจการอิหยังต่างๆนี่ทำตนให้เป็นที่พึ่งของตัวเองนี่แหละเออหรือว่าการเป็นที่พึ่งของตัวเองนี่ กะสิเฮ็ดให้เฮานี่เจริญเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนั่นล่ะเขาว่าอัตหิอัตโนนาโถโกนาโถอัตหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา อัตนาหิสุ อัตนาหิสุทันเตนะนาลัง ลภติทุลพัง ตนแลเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าที่จะพึ่งได้ ก็บุคคลมีตนฝึกดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งได้ยากเห็นบ่เออนั่นล่ะเฮาต้องฝึกเอาเออฝึกเอาจังสิพึ่งของตัวเองได้ เออบ่ว่าสิเป็น กิจการอีหยังก็สร้างล่ะเออสิเป็นกิจการเปิดโรงงานเล็กๆน้อยๆจังซี่เฮาต้อง พึ่งตัวเองเอออันดับแรกต้องพึ่งตัวเองพึ่งตัวเองให้มันได้เกินจังซั่นพอพึ่งตัวเองได้ เออจังคอยให้ผู้อื่นมาพึ่ง คือจังอาตมาพูดมื้อคืนนี่ล่ะว่าคนเรานี่ถ้าเกิดว่าบ่ เอ่อปฏิบัติตามองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าคือว่าปฏิบัติบ่ผิดสามอย่างอปัณณกปฏิปทาจังซี่เอ่อ ตรงนั้นนะ การปฏิบัติบ่ผิดสามอย่างแม่นหยังที่เว้าเมื่อคืนนี้พอดีคืนบ่มีคืนบ่มีล่มก่อนการไล่ล่มการล่มไล่ล่มก่อนก็เลยบ่มีที่ เว้าบ่จบเออ เมื่อคืนนี่ก็เว้าเรื่อง เอ่อการประพฤติไม่ผิดสามอย่างอปันนกะปฏิปทาเอ่ออปันนกะปฏิปทาประพฤติผิดสามอย่างเป็นหยังคือหนึ่ง เอ่อ สำรวมอินทรีย์อินทรีย์สำรวมสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ การสำรวม บ่เพราะว่าการสำรวมนี่มันสิเป็นหลักประกัน ในการใช้ชีวิตเอ่อเป็นหลักประกันเลยล่ะบ่ต้องไปซื้อประกันจากบริษัทต่างๆแต่ว่าเฮาเป็นหลักประกันของเฮาเอง ในการสำรวม เออโดยใช้การสำรวมจังสำรวมตาจังซี่ การสำรวมตาเฮาบ่เป็นมีสายตาที่หลอกแหลกบ่มีสายตาที่ดึงกิเลสบ่มีสายตาที่ดึงตันปัญหา เข้ามาสู่ชีวิต ก็เฮ็ดให้การระวังสำรวมนี่ ดีเด้เออคือจังเว้าเมื่อคืนนี่ล่ะตานี่คันมองดีก็ดีคันมองบ่ดี ก็ผิดก็ทะเลาะกันได้คันบ่สำรวม บ่เห็นบ่วัยรุ่นไปเที่ยวไปหยังก็สร้างที่เว้าเมื่อคืนนี่ล่ะอืม ตีกันทะเลาะกันกะย้อนว่า มอง ใส่สายตามองกัน เอ่อมองกันแล้วก็ผิดกันเออมองกันแล้วก็ผิดกัน นอกนั้นก็สำรวมหู เอ่อได้ยินแค่ได้ยินบ่ยินดียินร้าย กับสิ่งที่ เฮาเห็นบ่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่ได้ยินเอ่อเห็นได้ยินก็แค่ได้ยินเห็นก็แค่เห็นก็จั่งซั้น นั่นล่ะเขาเอิ้นว่าสำรวม อันที่สองการประพฤติการปฏิบัติประพฤติไม่ผิดสามอันไม่ผิดสามอย่างอันที่สองก็คือว่า อ่ามัตตัน มัตตัน โภชเนรู้จักประมาณในการบริโภคเออ คันเฮารู้จักประมาณในการบริโภคจังใดก็สร้างล่ะ อืม บ่ผิดแน่นอนชีวิตนี่บ่ตกบ่ต่ำอืมคันรู้จักประมาณในการบริโภคนี่บริโภคพอสมควรบ่ว่าเป็นการบริโภคอิหยังล่ะสิ่งบริโภคต่างๆบริโภคบ้านบริโภคช่อง เอ่อบริโภค เครื่องอุปโภคบริโภคจังซี่ ให้เฮารู้จักประมาณในการบริโภคอันที่สามก็คือว่าบ่เห็นแก่นอนมาก บ่เห็นแก่นอนชาครินุโยโคบ่เห็นแก่นอนมากเออให้มีความเพียร นี่จังซี่ล่ะ นี่เขาจึงว่า ชีวิตเฮานี่ มันบ่แม่นอยู่ได้มื้อหนึ่งมื้อเดียว มื้อหนึ่ง เฮาอาจจะได้รับความยากลำบากมื้อหนึ่งเฮาอาจสุขสบาย นี่ล่ะแต่ว่าสำคัญคือเฮาต้องมีหลักมีหลักในการที่จะดำรงชีวิต คันเฮาทำการทำงานมาเมื่อยๆจังซี่ เฮาก็มาลองนั่งหาที่เงียบๆนั่งหาห้องพระห้องหยังนั่ง นั่งจังใดนั่งสมาธิ ให้ใจมันมีที่พักที่ผ่อนเออ กลัวมันสิเป็นสมาธิได้ใจสิพักผ่อนได้ มันก็ ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าเฮาฟุ้งซ่านมาเบิดมื้อเบิดเวียนบ่ว่าสิเครียดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ ในการฟุ้งซ่าน เออ มันก็เขาเอิ้นว่าสัวใจมันสิสงบก็ประมาณห้านาทีสิบนาทีผู้หลนหลีก็สามสิบนาทีนั่นล่ะเออ ใจมันสงบยากแต่ว่า หลวงตาว่าในการเฮ็ดให้มันใจสงบในการให้มันนั่งเขาเอิ้นว่านั่งสมาธินี่ มันต้องใส่ถึงสติใส่ถึงจิตใส่ถึงลม หายใจเข้ารู้ตัวหายใจออกรู้ตัวเอาง่ายๆซ้ำนี่เกินอยู่กับลมหายใจให้เอาสตินี่เป็นเชือก ผูกจิตผูกใจไว้กับลม ให้ลมนี่เป็นหลัก คันจิตมันออกนอก ลู่นอกทางนอกจิตนอกใจไป ให้เฮามีสติว่ามันกำลังออกไปแล้วดึงมันกลับมาเข้าหาหลักคือลมหายใจเนี่ยจิตนี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าการอยู่กับลมหายใจเฮ็ดให้เฮานี่ ได้พักได้ผ่อนทางจิตทางใจร่างกายเฮาพักผ่อนได้แต่ว่าจิตว่าใจนะเฮาพักผ่อนบ่ได้เด้คันบ่พักผ่อนมันมันสิคิดไปเรื่อยๆคิดว่ามีมื้อหยุดคิดว่ามีมื้อเซาตื่นขึ้นมาเฮาก็คิดโลด คิด แต่ว่าการที่เฮาคิดเฮาต้อง เฮ็ดจั่งใดบาดนี้คนเฮานี่มีกระเป๋าอยู่สองใบ ตื่นขึ้นมามีกระเป๋าความเสื่อมกับกระเป๋าความเจริญคันเฮาตื่นขึ้นมาได้ คันเฮาเปิดกระเป๋าความเจริญ ความเจริญก็สิเกิดขึ้นกับเฮาอยู่เบิดมื้อ คันเฮาเปิดกระเป๋าความเสื่อมกระเป๋าความเสื่อมก็สิเกิดขึ้นกับเฮาอยู่เบิดมื้อ กระเป๋าความเจริญนี่เปิดจั่งใดบัด ตื่นขึ้นมาปั๊บนี่เออ นึกเห็นลูกเห็นเมีย เห็นหน้าลูกหน้าเมีย ทักทายกันยิ้มแย้มแจ่มใสกันบ่ตำหนิติเตียนตื่นขึ้นมาบ่ขวางหูขวางตาไผเออ เฮ็ดใจให้แซ่มซื่นเบิ่งเจ้าของเบิ่งครอบครัวเอออันใดที่มันขาดตกบกพร่องที่พยายาม ซ่อมที่พยายามเสริมให้มันขึ้นมาให้ได้ เออจังซี่ เจอลูกขึ้นมาก็ทักทายลูก เออเจอภรรยาตื่นขึ้นมาเฮาก็ทักทายภรรยา ทักทายด้วยความห่วงใยทักทายด้วยความรักอันนี้คือเขาเรียกว่าเปิดกระเป๋าแห่งความเจริญในมื้อนั้น คันเฮาเปิดกระเป๋าแห่งความเสื่อมในมื้อนั้น เฮาตื่นขึ้นมาเฮาพ้อลูกก็ฮ้ายให้ลูกพ้อเมียก็บ่พอใจหน้างอใส่กันจั่งซี้ สิเฮ็ดให้บรรยากาศของมื้อนั้น บ่เป็นบรรยากาศที่ดี จั่งซั้นล่ะ เออ เอาล่ะมื้อนี้หลวงตาก็ เว้ามาพอสมควร เออ เดึกแล้วนะหลังจากทำวัดทำหยังก็มีโอกาส มาพูดมาจา กับญาติกับโยมถึงว่ามีถึงสิบ่ มีคนที่เขามาชมรายการเขามาเบิ่งปานใดก็สร้างก็เป็นการอัดเทปไว้อัดไว้เออห่างคนห่างเที่ยก็เบิ่งย้อนหลังหาตั้งเที่ยก็ คิดได้มื้อใดก็มาเบิ่งมื้อนั้น อ่าเอาละมื้อนี้ก็ขอ จบ ไร้เพียงแค่นี้ เออ ขอให้คุณโยมมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานคำว่าบ่มีอย่าได้เกิดขึ้นกับญาติกับโยมคำว่าตกทุกข์ได้ยากคำว่าลำบากอย่าสิได้เกิดขึ้นกับญาติกับโยม คำว่าเจ็บว่าป่วย คำว่าร่างกายบ่แข็งแรง อย่าได้เกิดกับญาติกับโยมทุกท่านทุกคนเจริญพร